อันนี้เป็นสาวหวานสาวหวานสาวหวานนะคะเขาบอกไว้ก่อนเลย โอ้โหโอ้โอ้โอ้ ขอรำกรองยาวก่อนนะจ๊ะ โอ้ เรื่องแดนขอให้บอกนะคะคุณแม่ค่ะ โอ้โอ้สับขาก็ได้นะคะงานบุญงานบวชงานมงคลต่างๆให้แต่บอกนะคะฟาดลูกฟาด คนเก่งของแม่ โอ้โหให้แต่บอกอ่ะพ่อ โอ้โห โอ้โห น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ติดตามมาด้วย คุณตาทองใบนะคะโอ้โห โอ้โห สวัสดีค่ะ <laughs> คุณพ่อศรีทัพไทยก็มานะคะวันนี้ โอ้โห โอ้ โอ้สวัสดีค่ะสวัสดีพี่ๆครอบครัวน้องบ่อพลอยทุกท่านนะคะวันนี้น้องพลอยได้รับเกียรตินะคะจากคุณแม่ชุดขาวๆตรงหน้าเลยนะคะคุณแม่ผู้ใจบุญนะคะได้ให้โอกาสน้องบ่อพลอยและพี่นำโชคนะคะได้ถือไม้คทาในวันนี้นะคะในงานบุญ ทอดกฐินณ สำนักสงฆ์บ้านจินดานะคะโอ้โห เรื่องแดนขอให้บอกนะคะคุณแม่ค่ะ โอ้โหโอ้สับขาก็ได้นะคะ เป็นหัวหน้าขบวนเลยนะคะวันนี้ ยิ่งใหญ่อลังการมากเลยนะคะ ที่สุดกว่างานช้างอีกนะคะโอ้โห เราจะพาไปชมข้างหลังนะคะ พี่วงดุริยางค์แต่งชุดเป็นชุดคาวบวยนะคะ ติดตามมาด้วย คุณตาทองใบนะคะโอ้โห สง่างามมากเลยนะคะคุณตาทองใบ พลายทองใบนะคะ กลัว นี่ยืนข้างๆยังสั่นเลยนะคะ โอ้ สวยงามหล่อทุกเลือกหล่อทุกเชือกเลยนะคะ งานนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยนะคะ โอ้โห สวัสดีค่ะ <laughs> คุณพ่อศรีทัพไทยก็มานะคะวันนี้ โอ้โห โอ้ โอ้
แล้วนะครับ
โอ้โหมีพี่ FC ผู้ใจบุญทุกๆท่านนะคะ
ใครอยากท่านที่อยากขึ้นช้างอยากนั่งช้างก็นั่งได้นะครับ
โอ้
นั่งช้างก็ร่วม ทำบุญ กับช้างกับควานช้าง
ถือว่า
ตามกำลัง
เป็น งานที่ยิ่งใหญ่อลังการสุดๆเลยนะคะสำหรับวันนี้
จากนี้ไปหาวัดก็ไกลอยู่นะครับนั่งนานอยู่นั่งยาว นั่งช้างยาวๆจากนี้ไปวัดนะครับ
ตามมาติดๆที่ช้างแฝดนะคะ
ช้างพร้อมแล้วเชิญขึ้นเลยครับเชิญเชิญ
ทองคำทองแท่งนะคะ
ให้คณะกฐินได้ขึ้นช้างทุกท่านก่อนนะครับ
หล่อมากๆเลยนะคะพี่แฝด พี่บัวขาวลูกชายแม่อยู่ทางไหนเนาะ
นั่งบนหลังช้างจากนี้ไปวัด ระยะทางก็พอสมควรนะครับ ช้างยังเหลือหลายเชือกเลยท่านใดอยากนั่งช้างขึ้นเลยครับ มาที่ท่าเทียบขึ้นช้างเลย
ตามมาติดๆที่น้องบัวบานนะคะ
ท่านที่อยากจะนั่งช้างก็มาที่ท่าเทียบนั่งเลยครับนั่งเลย
โอ้โห เห็น ซ้อม แห่กฐินนะคะ
ขึ้นท่าเทียบเลยครับขึ้นท่าเทียบ
น่ารักมากๆเลยวันนี้มาเจอตัวจริงแล้วโอ้โห
เชิญครับเชิญ
โอ้โห
ไปอยู่บนท่าเทียบเลยครับขึ้นไปบนท่าเทียบเลยขึ้นช้าง
<laughs>
ช้างเคลื่อนขบวนแล้วนะครับตอนนี้ยังเหลืออีกหลายเชือกนู่นด้านที่
นี่นะคะโอ้โห ยิ่งใหญ่อลังการ ช้างโอ้โหนับร้อยเชือกเลยมั้งคะเนี่ย พี่บัวขาวลูกชายแม่อยู่ทางไหนเนาะ
ช้างรับด้วยครับรับด้วยรับ
โอ้โห
คณะกฐินด้วยครับ
อลังการมากเลยนะคะ
อาเจียงกัดวงรับมาดาวทุนเนอะอาเจียงนากัดวงหมดเลย
โอ้โห ที่สุดเลยนะคะวันนี้ โอ้โหขนลุกเลยนะคะ
รับต้น กฐินด้วยรับต้นกฐินด้วยอาเจียงกัดวง
พี่บัวขาวน่าจะอยู่ข้างหลังเลยนะคะมาแล้วนะคะพี่บัวขาว
อาเจียงกัดวงรับต้นกฐินด้วย รับต้นกฐินด้วยอีกเชือกอีกเชือกมันยังมีอีกเชือก ยังมีอีกยังมีอีกรับต้นกฐินด้วยพร้อมกับคน
สาธุบุญกับสายบุญพี่ FC ทุกท่านนะคะ
ประคอง เอา ไหวไหม
โอ้โหก็จะบอกอ่ะพ่อ โอ้โห น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าโอ้โห น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าช้างมันตัวไม่เบาจมูกยาวๆเรียกว่างวงมีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างามีหูมีตาหางยาว โอ้ โอ้โห หวานแหววเลยนะคะวันนี้ โอ้โห ฟาดลูกฟาด คนเก่งของแม่ โอ้โหพี่นำโชคก็ไม่ได้ยอมนะคะ โอ้โห จะเป็นน้องบ่อพลอยและพี่นำโชคติดตามมาด้วย ขบวนพาเหรดนะคะจากน้องๆโรงเรียนช้างบุญนะคะแล้วติดตามมาด้วยที่ คุณตาทองใบนะคะแล้วก็ติดตามมาด้วยที่ พลายสีทับไทยนะคะ โอ้โหให้แต่บอกอ่ะพ่อโอ้โห โอ้โห โอ้โห โย โย ใหญ่อลังการมากๆเลยนะคะบอกได้เลยว่างานนี้ ท่านใดที่ไม่ได้มาเนี่ยพลาดมากเลยนะคะ พ่อพลายทองใบนี่ไม่ต้องพูดถึงเรื่องความสง่างามนะคะเป็นที่หนึ่งอยู่แล้ว โอ้โห ตามมาติดๆที่ช้างพ่อใหญ่นะคะ ลายสีทับไทย วงดุริยางค์โรงเรียนช้างบุญนะคะโรงเรียนช้างบุญพัทยานะคะ พี่ๆท่านใด อยาก ให้น้องๆมีงานบ่อยๆนะคะก็ติดต่อมาได้เลยนะคะ ติดต่อมาทางคุณแม่เดี๋ยวคุณแม่ให้เบอร์คุณครู ฝึกสอนอันนี้เป็นสาวหวานนะคะเขาบอกไว้ก่อนเลย <laughs> เอ้า อ้าวไปลูกไป สุดยอดความอลังการนะคะ คุณลุงกับคุณตาที่กวาดอยู่ข้างหน้านี้นะคะก็คือ เปิดทางให้นะคะให้ ทำอะไรก็ลุล่วงผ่านไปด้วยดีนะคะ หน้าขบวนนะคะ ลูกสาวของเรา น้องบอกพลอยขี้ดื้อนะคะเด็กน้อยตัวอ้วนๆ น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า พ่อถือเองก่อนนะคะลูกสาวเมื่อย <laughs> จมูกยาวๆเลยจ้ะงวง โอ้โหให้แต่บอกพ่อ เออ เคยเห็นช้างหรือเปล่า โอ้โห สวยๆค่ะลูกสวยๆตามสไตล์นางแบบอ่ะพ่อ ชิลๆ โอ้โห น้องบ่อพลอยขี้ดื้อนะคะ โอ้โห ตามมาด้วยน้องนำโชคและ คณะ วงดุริยางค์นะคะโรงเรียนช้างบุญติดตามมาด้วยพ่อพลาย ทองใบนะคะ ลุยโอ้โห โอ้โห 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 งานบุญงานบวชงานมงคลต่างๆให้แต่บอกนะคะ โอ้โห รับเต้นหน้ารถแห่ด้วยนะคะ <laughs> โอ้โห คนอ้วนของแม่ ไปลูกไป ใกล้จะถึงวัดแล้วจ้า เด็กน้อยโบชมพูชุดชมพูตัวอ้วนๆนะคะ ชุดนี้ไม่ใช่ชุดของน้องพลอยนะคะได้รับความอนุเคราะห์จากพี่ แสนคำนะคะ ให้ยืมชุดก่อนเนาะ <laughs> ยิ่งใหญ่อลังการมากเลยนะคะ สุดยอดมากเลย นักข่าวก็ มา เยอะมากๆเลยนะคะ อลังการสุดๆ น้อง3คนที่กำลังเดินมาอยู่ตรงกลางนะคะ จะแสดงให้เห็นถึงว่า ไปคล้องช้างมานะคะ นี่นะคะ ชุดขาวเป็นหมอช้างนะคะสองคนข้างหลัง เป็นช้างนะคะ แสดงให้เห็นถึงการคล้องช้างนะคะ